ตอนนี้ยุ่งมากเดี๋ยวมาถ่ายใหม่นะ ตอนนี้อยู่ที่นี่นะครับออกงานคู่กันครับ
ตื่นเต้นนิดนึงเพราะไม่ได้ขึ้น stage ร้องเพลงนาน
ตื่นเต้นมากเลยครับ
เขาร้องสดได้แบบเก่งมาก
สวัสดีครับทุกคน Run Around นะครับ วันนี้มาเจอกันที่งาน IDOL Exchange ครับ ตอนนี้ยุ่งมากเดี๋ยวมาถ่ายใหม่นะ นี่เปิดไปก่อนบอกตอนนี้อยู่ที่นี่นะครับ ออกงานคู่กันครับ เฮ้ ไปแต่งตัวก่อน
ใช่ใช่ อันนี้เดี๋ยวคนเข้าใจว่านี่แหละนะ เป็นต่อมาขึ้นโชว์ด้วย
เดี๋ยวเดินเดินคู่กันนะเดินคู่ให้
สวัสดีครับผมรันกันทีภพนะครับ
สวัสดีครับไทเกอร์เอกพลครับ
ครับผมพวกเราสองคนก็มาจากซีรีส์เรื่องตินเต็มใจ The Series นะครับผมเป็นครั้งแรกเลยที่เราทั้งคู่ได้มาที่ IDOL Exchange นะครับผมยังไงก็ฝากทุกๆคนเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามผลงานของพวกเราในอนาคตด้วยนะครับแล้วก็วันนี้เราไม่ได้มาเพลงเดียวใช่ไหม
เรามีอีกเพลงหนึ่ง
ใช่เชิญไปชมเพลงต่อไปกันเลยดีกว่าครับปรากฏการณ์หัวใจครับ วันนี้ไม่เจอเธอ ไม่อยากนึกเล ไม่อยากคิดเลยว่าวันนี้จะเป็นเช่นไร
อยากขอขอบคุณเหตุการณ์จากรอบรอบกาย ที่ให้สองใจที่แสนไกลได้โคจรมาพบเธอ
ขอบคุณเรื่องราววันนั้นที่ให้มีเธอเข้ามาในหัวใจโลกวันนี้ ต่อจากนี้ จากวันนี้ ความรักที่มีอยู่เต็มภายในดวงใจของฉันที่มีเธอแค่เพียงคนเดียวเท่านั้นไม่เคยจะให้ใคร เป็นรักที่ยิ่งใหญ่ มากกว่าใครจะมอบให้ได้ ฟ้าที่ไม่สดใสเปลี่ยนไปตั้งแต่วันนั้นที่เธอเข้ามาอยู่ภายในชีวิตฉันมันก็สวยงามมันก็งดงามเมื่อเราสองผูกความสัมพันธ์เป็นปรากฏการณ์ของหัวใจ ขอบคุณครับ
แต่ละคนชื่ออะไรกันบ้างครับ
ครับ สวัสดีครับ รันกันทีภพนะครับผม
สวัสดีครับไทเกอร์เอ่อไทเกอร์เอกพลครับ
ครับผม
โอเคฮะอ่ะคือทั้งสองคนมาจากตินเต็มใจ The Series ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคฮะ ตอนนี้เป็นไงบ้างครับ เริ่มถ่ายทำไปแล้วหรือยังครับ เรื่องตินเต็มใจ The Series
ก็ตินเต็มใจ The Series ก็เริ่มถ่ายทำไปแล้วสี่คิว ถ่ายไปแล้วสี่คิวครับผมก็กำลังสนุกเลยครับ
จ้าโอเคอ่ะใครรับบทเป็นอะไรกันบ้างครับผม
ครับผมก็รับบทเป็นพี่ภาคนะครับผม
ของของผมรับบทเป็นน้องตินครับ
ครับพี่ภาคพี่ภาคเนี่ยในเรื่องก็จะเป็นเขาเรียกว่ายังไงดีเป็นพี่ชายข้างบ้านของน้องตินครับ
น้องติน
ที่คุณแม่คุณแม่พี่ภาคเนี่ยจะเลี้ยงดูน้องตินมาตั้งแต่เด็กๆเพราะว่าน้องตินถูกพ่อแม่ทิ้ง ก็เลยเอามาเลี้ยงดูตั้งแต่เด็กๆครับ
อืม
ส่วนน้องตินก็จะเป็นเด็กที่เอ่อคอยเตาะคอยเตาะพระเอกอ่าใช่
คอยต่อคอยต่อพระเอกนะฮะอ่า
ก็ทำทุกๆอย่างเพื่อให้ได้เขามาครับ
ใช่ก็คือในเรื่องเนี่ยน้องตินจะพูดเสมอตั้งแต่ตั้งแต่แรกแล้วว่าความใฝ่ฝันสูงสุดในชีวิตของตินน่ะตินอยากแต่งงานกับพี่ภาค
โอ้โห ครับ อ่า
เพราะฉะนั้นก็เลยจะทำทุกทางเพื่อจะให้ได้พี่ภาคมาเป็นของตัวเองอะไรแบบนี้ครับ
อ่ะ จริงๆ เนี่ยหน้าพล็อตเรื่องน่าดูมากนะครับผม เดี๋ยวให้ฝากช่องทางการติดตามของแต่ละคนหน่อยครับว่าถ้าสมมติอยากจะติดตามน้องๆแต่ละคนเนี่ยแล้วก็ติดตามซีรีส์สามารถแบบตอนนี้สามารถติดตามทางไหนได้บ้างครับผม
ครับผมของซีรีส์ตินเต็มใจตอนนี้ก็ติดตามการอัปเดตได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ ในชื่อตินเต็มใจ The Series นะครับผม Facebook Twitter Instagram ใช้เหมือนกันหมดเลยครับตินเต็มใจ The ส่วนช่องทางการติดตามของรันนะครับ ที่เป็นส่วนตัวก็เป็น Instagram ครับ run underscore กันทีภพครับ Twitter ก็เหมือนกันเลยครับ แล้วก็มี YouTube Channel ด้วยฝากไว้ด้วยใครเอ่อที่ชอบดูเบื้องหลังกองถ่าย
ครับ
ครับก็ตามไปดูกันได้ใน RunAroundOfficial ครับ
โอเคฮะอ่ะของไทเกอร์ครับ
ครับส่วนของไทยก็จะเป็น ไอ จี Twitter Facebook อ่า TikTok ครับ จะเป็น underscore T I E G สาม R R ครับ ก็คือจะเหมือนกันหมดเลย
ครับผมนั่นแหละครับ
โอเคฮะก็ฝากน้องๆทั้งสองแล้วก็ฝากแต่ตินเต็มใจ The Series ไว้ด้วยนะครับผมใครอยากจะดูเบื้องหลังก็ไปดูตามช่องที่น้องๆบอกได้เลยนะครับ แล้วก็ติดตามในช่องสาม เอช ดี ประมาณต้นปีหน้านะครับผมโอเค ฝากน้องๆทั้งสองคนด้วยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับวันนี้นะครั
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
บขอเสียงปรบมืออีกหนึ่งรอบนะครับสำหรับน้องๆนะครับ
เสร็จแล้วเป็นยังไงบ้าง ตื่นเต้นนิดนึงเพราะไม่ได้ขึ้น stage ร้องเพลงนาน ปกติขึ้นไปแบบแบบสัมภาษณ์แถลงข่าวอะไรเงี้ย วันนี้ต้องร้องเพลงก็เลยมีตื่นเต้นนิดหน่อย
เก่งมาก
แต่ร้องสดโอเคไหมเมื่อกี้
เขาเขาร้องสดได้แบบเก่งมาก
สุด อันนี้อันนี้จริงหรือ
จริง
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 เธอเก่งเพราะว่ามัน มันเป็นดีปะ นักร้อง
ตื่นเต้นมากเลยครับ ก็คือแบบอันนี้ครั้งที่สองแล้วมั้งก็ยังตื่นเต้นอยู่นะ
เมื่อกี้เก่งมากเลย
เอ้ย สนุกมากเมื่อกี้นี้ชอบชอบชอบเดี๋ยวเดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวมาอีกเดี๋ยว
ก็จบไปแล้วสำหรับงาน Idol Exchange นะครับผม ตื่นเต้นไหม เออนะครับก็ไว้เจอกันงานหน้านะครับผม กับพวกเราสองคนเนาะแล้วก็ฝากติดตามใจ The Series ด้วย แล้วก็เอ่ออย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ Run Around ด้วยนะครับผม กดกระดิ่งด้วยลืม บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย